เพราะการเดินทางคือการค้นพบสิ่งใหม่ ออกเดินทางไปกับพวกเราครับ Trail Finder
รู้สึกสนุกจังเลยครับพี่ก๊อฟ รู้สึกสนุกจังเลย เหมือนเก็บกดป่ะไม่เคยเล่นใช่ไหม ตอนเด็กๆแม่ไม่เคยพามาเที่ยวใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
ดูสนุกว่ะพี่ ไปเร็ว ไปเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำอะไรมาทำอะไรมา
ไป โยกควบม้าตอนนี้เราเบื่อการเดินทางแบบขับรถแล้วนะพี่ก๊อฟ
ใช่
เราจะไปขี่ม้าแทนที่ซานโตรินี
นี่มาพี่เชียงมากบอมดู
ไหนดู ไม่ใช่ ตกใจเขาตกใจกันหมดเลย
เอาละครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไปตะลุยกันว่าที่นี่ที่ซันโตรินีมีเครื่องเล่นอะไรที่จะมาท้าทายความกล้าของผมแล้วก็บอมได้
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะฮะครับตอนนี้เราอยู่บนเครื่องเล่นทับบี้นะฮะซึ่งมี
ท็อปบี้จัมท็อปบี้จัม
ทับบี้จัม
สูงมาก
ซึ่งเดี๋ยวเราจะส่งบอม
บอมไปก่อนเลย
ลงไปก่อนเลย
ได้ครับ
จะไปจ้ำอยู่ตรงปลายนู่นนะฮะ
ถูกต้องฮะ
ก็จะมีอาจจะแบบเล่นท่าอะไรก็เดี๋ยวแล้วแต่จินตนาการของเขา
โอเคครับก็ไม่รู้ว่าจะเล่นท่าแบบไหนนะฮะ
นะครับ
เดี๋ยวดูกัน
ลองมาดูกันดีกว่าป่ะ
ครับผม
Welcome to World Champion of Heavyweight.
Heavyweight Heavyweight
Heavyweight today we are ตื่นเต้นกันเที่ยวว้าว Yeah.
มา
This is a Bob the Killer.
Yeah! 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 Yeah!
ทางนี้ได้แล้ว
This is Bomb Yeah the Kitty.
เอาที่น่ารักน่ารักหน่อยดิ มา
In the final round of the World Championship.
Yeah!
Are you ready?
Yeah!
I am a boy.
อะไร เป็นอะไร เป็นอะไร มาดิมาดิ มานี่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 โอ้ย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  ร้อนนะ
We are the champion, my friend.
ยอมยอมยอม
We
พอแล้วมาดิมาดิพอแล้วยอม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 
to the end. The champion of this year is The Killer.
ไม่ใช่ชนะนู้นเขาชนะเขาชนะทางนู้น
ไอ้มึงอะกูจะกอดเพื่อนกู
โอเคโอเค ไม่เสียใจไม่เสียใจกระทืบกระทืบไหมกระทืบเลยกระทืบเลย
น้ำเหรอเมื่อกี้ปล่อยน้ำเหรอน้ำใช่ไหม
ปล่อยน้ำ
ขอหน้าที
ปล่อยน้ำเหรอ ปล่อยน้ำเหรอปล่อยน้ำเหรอ
ปล่อยน้ำ
ปล่อย ออกไปเลยปล่อยน้ำเหรอออกไปเลย
นะฮะตอนนี้เรามาอยู่ในจุดที่เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของซันโตรินีนะฮะ
ครับ
ขับผ่านไปเส้นนี้รับรองว่าคุณจะต้องเห็น
เห็นแน่นอนกระเช้าเนี่ยฮะ
ชิงช้าสวรรค์
ที่ใหญ่มากครับใหญ่จริง
ที่ใหญ่มาก มันก็จะได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งนะนี่ดูด้านหลังสิเห็นไหม
ๆครับ
เห็นม้าหมุนที่เราเล่นกันเมื่อ
รอบแรกฮะ
ตอนเย็นไหม
ใช่ครับ
รอบแรกเลยม้าหมุน
คือที่จริงซันโตนี่ปาร์คนี่มันเป็นอะไรที่งงมากบอมเดินและบอมหลงทางตลอดเวลา
ใช่วันนี้หลงมาแล้วรอบนึง
<laughs>
แต่อากาศเย็นนั้นอยู่ด้านนอก
อย่าพี่ก๊อฟ
ทำไม
อย่าออกไปเป็นห่วงเป็นห่วงเดี๋ยวเป็นอะไร
ไม่ออกไม่ออก ผักไม่ออกเราต้องแบบว่าเขาล็อกไว้อย่างดีแน่นหนาแน่นหนาปลอดภัยนั่นฝั่งนู้นด้านหลังเราก็มีนะมีนักท่องเที่ยวอีกสองท่านนะครับ
เขาล็อกไว้อย่างดีครับ แน่นอน ครับผม มีคนบ๊ายบายด้วยฮะ
นี่ เอาละครับตอนนี้เราอยู่กับพี่เอฟนะครับพี่เอฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะฮะพี่เอฟเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลซันโตรินีพาร์คทั้งหมดตรงนี้เลยนะครับซึ่งวันนี้เราอยากจะทราบว่าซันโตรินีพาร์คเนี่ยสร้างมาด้วยใช้คอนเซปต์อะไรครับในการสร้างฮะ
ครับผม
ครับก็ซันโตรินีพาร์คนะครับก็คือสถาปัตยกรรมทั้งหมดของในโซนพลาซ่าเนี่ยก็จะเป็นของ
ครับ
แนวของประเทศกรีซ
ครับ
ถ้า
Please
ผม
คนเคยไปประเทศกรีซเนี่ยเกาะที่ดังๆก็คือเกาะซันโตรินี
โอ
ครับ
เราก็นำคอนเซ้ปต์สีขาวสีฟ้าที่มันเข้ากับชายหาดทะเลบ้านเราเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ก็อยากจะให้พี่เอฟ บอกหน่อยว่าวันนี้ผมมาเวลาน้อย
ครับ
นะฮะมาเนี่ยเล่นได้ไม่หมดตอนแรกอยากจะเล่นเครื่องเล่นให้หมดเลยนะฮะแต่ได้ 2-3 ชิ้นนะฮะ
ใช่ครับ
อยากให้พี่เอฟช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าผมพลาดอะไรไปบ้างครับ
ครับผม
ก็ถ้าเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับก็คือที่พลาดที่อาจจะไม่ทันนะครับเวลาหมดก่อนก็อาจจะเป็นของ
ครับ ครับ
Greek Art Museum นะครับที่จะเป็น
ครับ
อ๋อ
ภาพวาด3มิตินะครับนำเข้าจากประเทศเกาหลีอันนี้เป็นของ
อ๋อ
original ของแท้เลย
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็อีกเครื่องเล่นหนึ่งก็คือเป็นบ้านผีสิง
ครับ
อ๋อ
บ้านผีสิงตัวนี้ก็คือนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกาทั้งหมด
ครับ
นะครับก็คือรับรองว่าถ้าเกิดมาเที่ยวที่นี่บ้านผีสิงของซันโตรินีไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนครับ
อืม ครับ
โอ้ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เอฟอีกสักรอบนึงนะครับขอบคุณ
ครับครับด้วยความยินดี
ครับขอบคุณมาก
มากครับ
ครับด้วยความยินดีครับสวัสดี
ครับ
นะฮะ
ครับ
ครับ
แล้วต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันที่ ตลาด
ระลึกหัวหิน
ระลึกหัวหินถูกต้องนะฮะไปซื้อจับจ่ายใช้สอยหาของฝาก่ดีๆ
ใช่ครับ ใช
ดีขับดีเอ้ยขับนิ่มๆหน่อยดีวะ
เฮ้ยเบรกมือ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 
เฮ้ยเดี๋ยวเข้าโค้งเข้าโค้งดึงเบรกมือดึงเบรกมือโอ้ ทางตรงทางตรงทางตรงโอ้โหเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายโอ้ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาโอ้ทางตรง10 ล้อ
เล่นไหมมาเล่นเองมา
นี่ที่นี่แหละถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ
ระลึกนี่ไงนี่ครับสวัสดีครับพี่โอ้โหมายืนรออยู่เลยนะครับสวัสดีครับ
ถึง โอเคครับเดี๋ยวพี่
พี่พัฒนัน
ใช่ครับเดี๋ยวพี่พาท่านนั้นจะเก็บค่าเมื่อกี้ค่าโยกเราค่าโยกรถ
ไม่ได้เสียหายเนาะไม่ได้เสียหายนะครับ
<laughs> อันนี้คือที่ถ่ายรูปใช่ไหมฮ
นะฮะ
ค่ะที่ถ่ายรูป
ะครับเดี๋ยว
นี่ก็คือพี่พัฒนันนะครับหวานสนิท
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ดูแลที่นี่นะครับ
ครับ
ค่ะ
ระลึกหัวหินนะฮะก็เดี๋ยวจะให้พี่พัฒนันช่วยพาเราเดินเล่นบริเวณนี้กัน
ครับผม
นะครับแต่ก่อนอื่นเลย
ได้ค่ะ
ผมรู้มาว่าที่เนี่ยมีบ้านเก่าที่เก่าแก่ซึ่งสืบทอดกันมา
ครับ
เป็นหลักร้อยปี
ใช่ครับ
ค่ะ
อยู่ตรงไหนครับผมมองไม่เห็นเลยบ้านอยู่ที่ไหนอะเนี่ย
เอออยู่ตรงไหนฮะพี่ก๊อฟอยู่ตรงไหนนะ
อยู่ด้านหลัง
อยู่ไหนฮะ
ด้านหลัง
ด้านหลังเอานี่ไงโอ้โหหลังเบลเลอร์เลยนี่เรือนร้อยปี
ที่นี่เลยใช่ไหมฮะ
โอ้ดูไปแล้วบ้านเนี่ยภายในสวยมากเลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ดูไม่เก่าอ่ะดูเหมือนใหม่ดูเหมือนบ้านสมัยนี้ที่เขาสร้างกันแบบแนววินเทจอะไรเงี้ย
ใช่ฮะคือเขาเมคขึ้นมากมากกว่าครับที่บอกว่าอยู่100
นะ
ปีใช่หรือเปล่าหรือว่าเขาเมคขึ้นมาแบบทำขึ้นมาให้มันดูเป็นสไตล์เก่า
จริงๆแล้วเนี่ยค่ะบ้าน สไตล์โบราณหรือบ้านที่ อายุเขานานเป็นร้อยปีมาเนี่ยค่ะ
ๆครับ
สังเกตได้ง่ายค่ะเสาของบ้านอันเนี้ยจะเป็นรอยทำด้วยมือซึ่งเมื่อก่อน
เสา
อืม
เนี่ยมันจะไม่มีเครื่องมือเหมือนสมัยนี้นะคะ
ครับ
อ๋อ
มันต้องใช้ ค่ะต้องใช้มือ
ต้องใช้มือ
ใช่ในการเหลาในการทำหมดเลยเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีการเกลี้ยง
อ๋อมือเป็น ครับ คือมันเลยไม่เรียบใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะมันไม่เรียบ
แต่ทาสีนี่คือทาสีใหม่อยู่แล้วล่ะ
ค่ะ ใช
ครับ
่
นะครับแต่ว่าดูจากตรงนี้ก็จะเห็นเป็นคลื่นๆเป็นขั้นๆหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็คือมาจากการที่ใช้
จะเป็นแบบ
ใช
มีดใช้อะไร
ตัด่ลงมา
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วที่คานที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยแหละฮะ
อันนี้จะเป็นลักษณะมันจะเป็นไม้ปล่องอะค่ะเพื่อที่จะใช่เพื่อที่จะซ่อนพวกไฟพวกอะไรเนี่ยอยู่ข้าง
ไม้ปล้อง
อ๋อ
ในถ้าเป็นสมัย
ซึ่งมาตั้งแต่สมัยก่อนหรือมาจากสมัยนี้
ก่อนค่ะอันนี้ก็คือ
สมัยก่อนมาเลย
อ๋อคือบ้านเนี้ยคือเขาบอกว่าเป็นบ้านที่ดูดีที่สุด
ใช่ก็คือทั้งหมด ค่ะ
เขาเลยมีปล่องขนาดตอนนี้บ้านผมยังไม่มีปล่องเลยครับเดินสายไฟเลยว่าอะไรเงี้ยเลยฮะตอนนี้ที่บ้านผม
อะไรเยอะเยอะงูหรือเปล่า
ค่ะ
ยัวเยียเชียร์นะครับส่วนหลังคานะหลังคาดูเรียบร้อยมาก
ไม่ใช่
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ดูสมบูรณ์มากเลยนี่ทำมาใหม่
ค่ะ
ใช่ไหมเอ่ย
อันนี้จะเป็นของเก่าค่ะแต่ว่าเรามีการซ่อมแซม
ของเก่า
อ่า
ซ่อมแซมบ้าง
บูรณะแล้วก็
คือตอนแรกเป็นอย่างนี้เลยเหรอครับ
เป็นอย่างนี้เลยค่ะรูปแบบเขาเป็นอย่างนี้เลยแต่ว่าเรามีการซ่อมแซมแล้วก็
โอ้หรูหรามากนะฮะ
อืม
มีการทำให้มันดูดีแบบนี้
ครับ
ทางซ้ายมือเนี่ยผมชำเลืองเห็นเป็นรูปภาพครับ
ค่ะ
ขาวดำดูแล้วดูอย่างรูปนี้นะวิถีชีวิตชาวประมงและบรรยากาศริมทะเล
ครับ ครับผม
มีเรือ
เป็นเรือประมงค่ะที่เขาใช้หาปลาซึ่งหัวหินเนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นเลยเขาจะใช้เรือแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับ เพราะว่า
ในการหาปลา
แต่ว่ามันใช้แรงลมในการขับเคลื่อน
ใช่ ใช่
ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวจะมีตรงกลางบ้านนะคะจะมีโมเดลให้ดู
ยอด มีโมเดลให้
ครับ
ของจริงเลยเป็นแบบนี้ว่า
ดูด้วย
ครับผม
มันเป็นแบบไหนค่ะ
ครับพระราชวังไกลกังวลนะครับ
ครับ
อันนี้จะเป็น พระราชวังเดิม
ราชวังเดิม
ก่อนที่จะตกแต่งค่ะอันนี้จะหันหน้าไปทางด้านทะเลใช่
ครับผม สวยมากครับ
นะฮะ
ค่ะอันนี้ก็คือปัจจุบันนั่นแหละแต่ว่าเขามีการรีโนเวทใหม่
ครับผม
ค่ะ
ชายหาดนี่คือภาพบรรยากาศของ
หัวหินสมัยก่อน
ชายหาดหัวหินนะครับหน้าโรงแรมฮิลสตัน
ใช่ค่ะ
ครับผม
นะฮะ
ก็คือตรงนี้
ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเป็นการทำการประมงล้วนๆนะฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ไม่ได้ม
แต่ตอนีนี้ไม่น่าจะมีอย่างนี้แล้วนะฮะ
ไม่มีแล้ว
ตอนนี้ก็จะมีเจ็ตสกีอะไรที่มานะเข้ามา
ครับผมจะเป็นเจ็ตสกีหาแบบลากแหฮะเจ็ตสกีลากแหไปเลยฮะโอ้โหลากแหไปเลยเอา
ไม่ใช่จะว่าแล้วลากแหเจ็ตสกีพังหมด นะฮะตอนนี้ก็อายุมันยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปนะฮะ
แทนที่จะแหพัง
ค่ะ
ครับผม
ชาวบ้านสมัยก่อนก็ทำอาชีพก็คือ
ประมงค่ะ
ครับ
เอาละฮะตอนนี้เดี๋ยวขอไปดูตรงที่เป็นแบบเมืองจำลองของหัวหินบ้างแล้ว
ครับ
ค่ะ
กันนะฮะ
ของสมัยก่อนใช่ไหมฮะพี่ก๊อฟ
ว่า
ค่ะ
ใช่ดูในรูปอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเต็มตาเท่าไหร่นี่ดูทุกมุมเลยคือนี่เขาจำลองมาเลยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
นะครับก็ มีอย่างที่บอกเลยนะฮะมีส่วนที่เป็น มีแหมีอะไรใช่ไหมครับด้านหน้านั้นน่ะ
อืม
เขาเรียกอวนค่ะคุณก๊อฟ
อ้วนนะ
ค่ะ
พี่ก๊อฟนี่ไม่รู้เรื่องจริงๆเลย
ครับ บอมรู้
รู้ดิครับเขาเรียกว่าอวน
ค่ะ
รู้นานแล้ว
อวนเพราะว่ามันใหญ่กว่าแหใช่ไหมฮะ ต้องใช่นะฮะใช่ป่ะ
ถ้าไม่ใช่นี่วืดเลยนะฮะ
น่าจะใช่
<laughs> ใช่ฮะใช่ครับครับ
เรือที่
ค่ะ
มีใบด้วยรับลมเนี่ยก็เหมือนในภาพเป๊ะเลยนะฮะ
ใช่ ค่ะแล้วที่ตากอวนก็เหมือนในภาพของ
ครับผม
ครับ
เก่าเหมือนกันซึ่งเรามา
ครับ
ใช่
ทำให้ดู
ตรงนี้
ครับ
ว่า
เนี่ยมี
ก็
โรงตีเผือก
ค่ะเป็นโรงตีเผือกแล้วก็โรงเค็ม
โรงเค็ม
อ่าเหมือนที่พี่บอกเมื่อกี้ใช่ไหมฮะตอนต้น
ใช่ค่ะใช่
ก็คือเอาปลาเนี่ยมาทำเค็ม
ครับ
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะเก็บถนอมอาหารไว้ได้นาน
ค่ะหัวหินสมัยโบราณเนี่ย เราจะทำได้สองอย่างเพราะว่าเมืองเราเนี่ยคือด้านหน้าทะเลด้านหลังจะเป็นภูเขา
ๆครับ ครับ
ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนก็จะเป็นพวกเผือกพวกมันพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนด้าน
ครับ
อืม
หน้าก็จะหาปลาหาอะไรในทะเลค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วก็เอามาเก็บ
ครับ
เอาละครับตอนนี้นะฮะก็มาอยู่ในโซนที่2ก็คือโซนของส่วนของลานกิจกรรม
ค่ะ
นะฮะซึ่งตอนนี้ก็มีน้องๆเยาวชนมาซ้อมเต้นกัน
ค่ะในแต่ละเดือนอ่ะเราจะมีการประกวดร้องเพลง
ครับ
นะคะร้องเพลงไทยเดิมหรือว่าร้องเพลงของโบราณ
ครับ
ครับ
นานๆอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ส่วนมากแล้วก็จะมีพวก เด็กนักเรียนสมัยเนี้ยเขามีอะไรบ้างที่เขาเป็นสิ่งที่เขาถนัดชอบเราก็จะมีการประกวดค่ะแล้วก็มีเงินรางวัล
ครับ ครับผม
ก็เท่ากับว่าที่ระลึกเนี่ยก็จะสนับสนุนในเรื่องของกิจกรรมให้กับทั้งเยาวชนแล้วก็กิจกรรมที่จะเป็นในเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมไว้ด้วย
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับโอ้ดีมากๆเลยนะฮะ
ผมอยากไปโซนต่อไปแล้วว่าผมหิวมากเลย
หิวแล้วใช่ไหม
หิวแล้ว
ในโซนต่อไปอยู่ฝั่งตรงข้ามเองบอม
ครับ
เอาละฮะหลังจากที่เราไปเดินนะฮะไปเดินดูการทำอาหารตอนนี้ก็มา
ครับ อยู่ที่ร้านระลึก
ระลึก แหนมเนืองใช่ไหมฮะก็จะมีอาหารเวียดนาม
ใช่ครับ ครับผม
คุณแม่ตอนนี้เราอยู่เอาอย่าเพิ่งลืมแนะนำคุณแม่ได้ไง
อันนี้เราอยู่กับคุณแม่วันนา
โชคสุชาตินะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่วนาโชคสุชาติก็เป็นเจ้าของของที่นี่ทั้งหมดเลย
ครับผม
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้อยากให้คุณแม่เล่าคร่าวๆแล้วกันคุณแม่เนี่ยเป็นเจ้าของดั้งเดิมของบ้านหลังนี้เลยหรือเปล่าฮะหรือว่ายังไงครับผม
คุณแม่ไม่ได้เป็นเจ้าของดั้งเดิมอันนี้เจ้าของนี่เป็นของ เชื้อเจ้าพระวงศ์มาอยู่นะคะ
ครับ
โอ
แล้วก็
้
ตกมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนแล้วก็คุณแม่ก็ได้โชคดีได้โอกาสที่ซื้อบ้านหลังนี้
ครับ
ครับ
แล้วก็ใจรัก
ครับ
ครับ
ก็ได้มาปรับปรุงซ่อมแซมบ้านหลังนี้ใหม่
ครับผม
เพื่อที่จะ ดูประวัติแล้วร่วม100 ปีนะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะก็เลยจะอนุรักษ์
คือ คืออยากจะเก็บไว้ให้ลูกหลานรุ่นต่อๆไปดูได้มาชมได้มาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะก็คือคุณแม่เป็นคนหัวหินเกิด
ครับ
ครับ
หัวหิน
ครับ
ก็เลยคิดว่าหัวหินเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะเราก็อยากจะอนุรักษ์ไว้ก็เลยทำเป็นโมเดลอยู่ที่
อ
ครับ
บนบ้านเรือนแล้วก็
ืมใช่นะที่ไปดูเรียบร้อยแล้วด้วย
เป็นภาพเก่าๆนะคะ
ครับผม
ครับ
แล้วก็อาชีพดั้งเดิมของหัวหินก็คืออาชีพประมง ค่ะ
ครับ
อืม
ก็อยากให้เยาวชนรุ่นหลังของชาวหัวหินเนี่ย
ครับ
ได้รู้ว่าประวัติของหัวหินเนี่ยที่ตั้งตรงนี้เดิมเป็นอะไร
ครับผม
ครับ
ค่ะก็มาได้มาเที่ยวตรงนี้แล้วก็ผู้ที่มาท่องเที่ยวก็ได้ทราบประวัติหัวหิน
ครับ
เรียกว่าครบจริงๆมาที่นี่นี่ครบเลยไม่ว่าจะได้ความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ของหัวหิน
ใช่ฮะ ครับผม ครับ
นะฮะแล้วก็ได้มาเดินนี่มีบรรยากาศสบายๆนั่งทานข้าวทานอาหารแล้วจะทานกาแฟ
ใช่ ถูกต้องครับคือมาที่นี่ครบครันจริงๆครับเพราะว่ามีทั้งของแล้วก็มีอาหารที่แบบหลากหลายแล้วราคาไม่แพงด้วยที่แบบสำคัญสุดเลยครับ
ถูกต้อง
ครับผม
นะฮะเอาตอนนี้มาดูตรงหน้าเราดีกว่าซึ่งนี่เมนูจัดมาเยอะมากขนาดนี้นี่หมดร้านหรือยังครับเนี่ย
ครับ
ยังค่ะยังอยู่เยอะ
ครับ
มีอยู่อีกเยอะด้วย
ค่ะ
อันนี้คือแบบว่า แนะนำเลยใช่ไหมฮะคือเมนูเด็ด
ได้ค่ะ
ผมขอเปิดด้วยแหนมเนืองเลยแล้วกันนะบอม
ๆครับผมอ่ะฮะ เดี๋ยวผมขอยิ้มต่อเลยแล้วกัน นะครับแปลกมาก
น้ำจิ้มเด็ดมากนะฮะน้ำจิ้มนี่ หวานมีถั่วแล้วก็มีความเผ็ดเปรี้ยวของน้ำจิ้มตัวนี้เนี่ยผสมกันกำลังดีมากๆครับผม
ครับ
ส่วนผักแล้วก็ ตัวแหนมเนืองเอง รสชาติดีอย่างนี้ครับผักนี่สดสุดยอด
ครับ ชิมอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
กระยอสด
กระยอสด อืม
ใช้ได้ไหม
อร่อยครับ
อันต่อไปนี้อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
ปากหม้อยวน
ปากหม้อยวน
อันนี้
อันนี้กุ้งพันอ้อยค่ะ
กุ้งผัดอ้อยเดี๋ยวผมขอชิมเลยแล้วกัน
ได้
ครับอันนี้คือถือได้เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับแล้วหั่นลงมา นี่เลย
หรือว่าค่อยทีหลัง
อ๋อต้องผักมันด้วย
น้ำเนืองผักกาดขาว
เป็นไงบ้างครับบอม
อืม อร่อย
เยี่ยมไหม
อร่อยมากครับเราจะมากินซูชินะพี่ก๊อฟคือบรรยากาศร้านเป็นยังไงพี่ก๊อฟลองเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ บรรยากาศร้านนะก็เป็นร้านสบายๆซึ่งทำกันสดๆ
ผมจะ
ตรงหน้านั่นเลยสามารถสั่งไปดูเขาทำไปแล้วก็รับประทานได้เลยอันนี้ที่บอมทานไปเนี่ยฮะเอาไฟลนกันสดๆเลยใช่ไหมครับคุณแม่
ค่ะก็ทำสดๆให้เห็นเลย
เอาไฟลนเลยอ่ะตอนนี้บอมน่าจะปวดหัวนะฮะเพราะว่าวันนี้นี่มันเล่นของเล่นมาเยอะ
วาซาบิ
วาซาบิเหรอขึ้นเลยขึ้นเลย
วาซาบิ แสบเลย ขึ้นคิ้วเลยอ่ะ
เป็นไงสุดยอดไหม
เผ็ดมากครับที่นี่
ขอนิ้วโป้งหน่อยขอนิ้วโป้งกับกล้องหน่อย
โอ้
นี่ก็คือกาแฟที่เราไปดูวิธีกรรมวิธีการทำมาเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ครับ
นั่นก็คือการดริปกาแฟนั่นเอง
ครับผม
สดๆเลยนะฮะบดกาแฟมาเป็นผงใส่เข้าไปในกรวยเอาน้ำร้อนเติมให้มันหยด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 ลงไปนะฮะเขาก็บอกว่านั่นแหละเป็นวิธีการลิ้มรสที่จะ
ใช่ฮะ ใช่ครับ ครับ ครับ อยากกินมั่งอ่ะ
เข้าถึงรสชาติของกาแฟมากที่สุดโดยที่ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรแต่อันนี้นี่มีนมมาเข้ามาผสม
ครับ
พี่จะขอชิม
ก็เรื่องของคุณผมชิมนมก็ได้ฮะ
เดี๋ยวชิม เอาชิมเลยชิมเลยพี่กินกาแฟ
ที่นี่มีร้านนมเหมือนกันนะฮะคือที่นี่มีร้านนมและมี แบบว่าเขามีเกมให้เล่นในนั้นเลยครับคือว่าเขาจะแบบว่าห้ามใช้โทรศัพท์ห้ามใช้อินเทอร์เน็ตที่นั่นเลยเพราะว่าจะเป็นแบบว่า คือว่าการที่มานั่งเล่นโทรศัพท์เนี่ยจะมีแบบว่าเราจะไม่สร้างสรรค์กันเลยนะฮะเพราะว่าเวลาเราจะกินเราจะนั่งเล่นแต่โทรศัพท์แต่ว่าที่นี่มีเกมให้เล่นหลากหลายมากและผมก็โทรศัพท์วางไว้ในกล่องที่นั่นยังไม่ได้ไปเอาด้วยแต่ไม่รู้หายหรือยังแต่ตอนนี้เรามาชิมรสชาตินมก่อนฮะว่าที่นี่เขาชงดีหรือเปล่า เนี่ยมันติดหัวนมอ่ะอ๋อเยื่
เยื่อนม
อเอาไป
ไขมันไอ้เลวเรียกว่านมไอ้อุบาท
ก็ไม่รู้คือมันอยู่ข้างบนผมเลยเรียกว่าหัวของนม
มัน
หัวข้างบนนมผมคนลงไป
นี่เกิดมาแล้วแก่เลยนะเนี่ยไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้เลยนะเนี่ย
อ่ะฮะ
อะไรนะ
รสชาตินมนี่มันครับมันแต่ไม่หวานเกินไปฮะ
ครับ
รู้สึกว่ารสชาติดีมากเดี๋ยวขอกินอีกทีหนึ่งเดี๋ยวขอกินอีกทีหนึ่ง
ครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่วรรณาโชคสุชาติมากๆนะครับวันนี้
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ที่มาให้ความรู้แล้วก็มาช่วยเราให้เราได้ชิมอาหารดีๆกันแบบนี้ครับผมวันนี้เดี๋ยวผมลาไปก่อนครับคุณแม่
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครั
ขอบคุณค่ะ
บ
ขอบคุณทั้งคุณกอล์ฟแล้วคุณบอมแล้วก็ทีมงานนะคะ
ครับ ครับครับผม
วันหลังจะมาหาคุณแม่ใหม่ครับ
มีโอกาสมาก็ยินดี
ครับ
ครับผม ขโมยย่อมเตรียเมียไพรตรีโมขเยียอัมประขยุย นุกมก็ ฮะ
สนุกมาก ลูกระนาดมันเยอะ
เฮ้ยชักมาเนี่ยเฮ้ยมันชักดีกว่าเฮ้ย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 ไอ้บอมลิ้น
ทุก มือเค็มมากเลยก็
ไม่พี่ แค่ไปฉี่มาเฉย
ไปฉี่มา
ไปฮะ5 4 3 2 1 action
เนี่ย นี่ไม่ใช่
5 ปี 5 ปีนี่มันงานอะไร
มึง คนละงานแล้วมึง
นี่เขาต่อยมวยเขาต่อยมวย
รู้เรื่องมั้งไหมฮะรู้เคยรู้บ้าง
เคยทำกันบ้านบ้างไหมเป็นไรนี่เป็นไรนี่เป็นอะไร
เอาเป็นโฆษกครับเป็นโฆษก
โฆษก